ที่นี่ที่ไหนน่ะ โลกอนาคตเหรอ แล้วแกเป็นใคร จับฉันมาทำอะไรที่นี่
ใจเย็นๆก่อน ไม่มีใครจับแกมาหรอก ฉันก็ว้ามาเหมือนกันเนี่ย สิ่งที่เราต้องโฟกัสเนี่ยคือหาทางกลับบ้าน
ผมชื่อโคนันครับ เป็นนักสืบ ถ้าตัดความเป็นไปไม่ได้ออกไป สิ่งที่เหลือจะไม่น่าเชื่อถือก็ตาม แต่นั่นก็คือความจริง และก็เป็นความจริงที่ผมจะหาคำตอบให้เองครับ
ดีดีดีงั้นเธอหาคำตอบไปนะโคนัน ส่วนฉันเนี่ยต้องหาวิธีจัดการกับอากาศร้อนเนี่ยซะก่อน มันร้อนจนตัวฉันจะระเบิดแล้วเนี่ยบ้าไปแล้ว
นี่พัดพิเศษ พัดปุ๊บเย็นปั๊บแรงกว่าพายุทอร์นาโดซะอีก
โอ้โห โดเรมอนเธอเวอร์มาก แต่ก็นะ อากาศมันร้อนขนาดนี้ ไหนๆ เอามาใช้ซิ
ไม่อะฉันไม่ให้เธอหรอก ฉันมีแค่อันเดียวเอง
อ้าว แต่ฉันอยากใช้บ้างอะลายแมววันพัดก็น่ารัก อยากได้
ถ้าพวกเธออยากได้ก็ไปซื้อที่คณะกรรมการนักเรียนสิวันละ39 บาทเอง Limited Edition เฉพาะงานนี้เลยนะ ส่วนลายแมวบนพัดก็คือแมวโดมทอง เอกลักษณ์โดยมนุษย์สุดๆ
โห ฉันอยากซื้อเลยอะถ้าใครเป็นเด็กเตรียมแล้วไม่ซื้อคงเสียดายแย่เลย
นี่ทุกคนเรารู้ทางออกจากที่นี่แล้ว ทางที่เราจะได้กลับบ้านคือเราต้องไปขึ้นรถไฟพิเศษที่ชานชาลา 934 เท่านั้น ไปเร็วๆ ก่อนที่จะไม่ทัน
เคดีดีรีบไปกันเถอะ
เราซื้อบัตรมาให้แล้วแหละ มีลายของแต่ละคนด้วยนะ เข้ากับทุกคนสุดๆเลย ลองดูนี่สิ ลายแมวน่ารักน่ารักเหมือนเธอเลยโดเรมอน ส่วนนี่ลายแมวติดแก้มเหมือนกับเธอเลยทไวไลท์ นี่ แบบยูนิเซ็กของผมล่ะ
เฮ้ยสติกเกอร์ติดบัตรใช่ปะซื้อจากไหนอะเราคิดว่าจะซื้อไปฝากโนบิตะ
ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันเห็นคณะกรรมการนักเรียนขายอยู่แผ่นละ19 บาท แต่3แผ่นเนี่ย39 บาท ฉันว่าทุกคนซื้อ3แผ่นนะ คิดดูสิ ปกติ3แผ่น57 บาท แต่นี่3แผ่น39 บาท คุ้มสุดๆ
ผมว่าผมก็จะซื้อสติกเกอร์ติดบัตรเหมือนกัน งั้นเรามาหารสามกันเถอะ น่าจะคุ้มกว่า
จะว่าไปหลุดมาเจอพวกแกที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ทั้งพัดแล้วยังได้สติกเกอร์ติดบัตรอีกเนี่ย
จริง เฮ้ยนั่น รถไฟมาแล้ว ส่วนน้องๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจให้น้องๆได้รับชมต่อเยอะเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว แต่มันถึงเวลาที่พวกเราต้องไปแล้วล่ะ แต่อย่าลืมติดตาม Instagram TUSC.official Instagram อย่างเป็นทางการของคณะกรรมการนักเรียนด้วยนะ ส่วนสติกเกอร์และพัดเนี่ยสามารถซื้อได้จากพี่ๆกนเลย พวกเราไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย